ใครก็ตาม ใดๆที่ยังติดตามผมอยู่ ขอบคุณมากนะครับผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับเพราะว่าสิ่งที่ควรพูดได้พูดไปหมดแล้วผมเป็นคนตัดสินใจเองทั้งหมดในการที่ จะยุติบทบาทในรายการนินทาประเทศไทยนะครับไม่มีใครบีบคั้นทุกคนน่ารักได้กลับมาอยู่ใน ที่ทางทุกคน มีที่ทางที่มันเหมาะกับตัวเองเพื่อที่จะฉายความเป็น ตัวเอง ไม่ได้เสียใจหรืออะไรใดๆทั้งหมดเลยทำไมผมถึงลุกขึ้นมาลุกออกมากลางรายการเพราะ ถ้าผมอยู่แทนที่คนอื่นจะได้อะไรบ้าง จากรายการนินทาประเทศไทย EP นี้คนจะไม่ได้เลย เพราะเขาไม่ใช่เพราะว่ารายการวันนี้ไม่ได้พูดแค่ รับบทนางบล็อกใช่ครับ พี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมบล็อกใช่ถูกต้องฮะผมรับบทนางบล็อกที่จริงถ้าน้าเอาเรื่องผมไปพูดไว้ท้ายรายการผมก็จะอยู่จนจบรายการนั่นแหละครับแต่ว่า พอเรื่องผมมันถูกพูดขึ้นในตอนต้นของรายการผมจึงรู้สึกว่า เพื่อให้รายการมันยังดำเนินต่อไปได้ในเรื่องอื่นที่เขาไม่ได้แพลนว่าจะพูดเรื่องผมเรื่องเดียว ผมควรออก นั่นคือเหตุผลครับนั่นคือเหตุผลเท่านั้นเองการที่มินยงเข้ามาอยู่บนหน้าเพจของผม ไม่ใช่เรื่องที่มันผิดมันเป็นเรื่องที่เสียหายไม่ใช่เรื่องที่ทำร้ายใครผมก็จะมินยงขึ้นเพจอย่างนี้แหละ ต่อไปอีกเพื่อยืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องผิด ไม่เข้าใจว่าคนจะต้องเกลียดผม เรื่องมินยงเพราะอะไรผมขอโทษอีกครั้งนะครับ ถ้าผมทำให้ใครผิดหวัง ทำให้ใครรู้สึกรับไม่ได้ในตัวตนของผมในความเป็นของผมหรือใดๆก็ตาม ผมขอโทษจากใจ จริงๆแต่ในความขอโทษนั้น ผมเคารพ ทุกการตัดสินใจของทุกคน ที่ unfollow เพจผมเลิกติดตามผมหรือแม้แต่ ด่าทอผมบนพื้นที่อื่นๆผมขอให้สัญญาว่าถ้ามีรายการ นะครับหรือ ช่องใดๆก็ตามที่ผมเชื่อมั่นและผมไว้ใจเชิญผมไปออกเชิญผมไปพูดประเด็นที่เป็นเรื่องสาธารณะเรื่องคณะสงฆ์สังคมการเมืองผมจะรับไปครับผมจะไปเหนื่อย ผมยอมรับว่าเหนื่อยครับแต่ ใดๆก็ตาม การเป็นตัวเอง เหนื่อยน้อยกว่า มินยง
ครับ
ไอคือคน
ครับ
พิเศษสำหรับยูใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับคนพิเศษ
มินยง ไอคือคนพิเศษสำหรับยูใช่ไหม
ใช่ครับ
เลิก
พิเศษ
พอจบไม่พูดแค่นี้แหละ น้องเป็นพี่ชายแต่วงเล็บพิเศษ เป็นพี่ชายพิเศษจบ ผมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นผมไม่เสียใจเลยครับ ผมไม่เสียใจเลยทุกปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดกับผมตอนนี้คนแอนตี้ผมด่าทอผม ผมขอยุติบทบาทในรายการที่ผมเพิ่งทำได้แค่2 EP ทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่เสียใจเลยเพราะผมได้เลือก ผมจะไม่เสียใจกับอะไรก็ตามที่ผมเป็นคนได้เลือกและเป็นคนได้กำหนดมันเองผมไม่เสียใจเลยครับ ผมไม่เคยมั่นในลักษณะว่า ผมเป็นอย่างนี้แล้วผมไปเหยียดใครผมไม่เคยมั่นในลักษณะแบบนั้นผมไม่เคยมั่นในความหมายแบบนั้น แต่ผมมั่นว่าชีวิตเป็นของผมและผมสามารถทำอะไรก็ได้ everything ที่มันเป็นความสุขของผมและมันไม่กระทบคนอื่นมันไม่ทำลายความเป็นปกติสุขในชีวิตคนอื่น นี่คือหลักคิดผม ผมมั่นในการใช้ชีวิตของผมเรื่องคนสรรผมไม่มีปัญหากับคนสรรแต่ผมมีปัญหากับใครก็ตาม ที่ไปสรรมาแล้วเอาความดูดีจากการสรรมาบูลลี่คนอื่น นะฮะผมไม่เคยพูดว่าผมจะไปทำจุดๆนู่นนี่นั่นแต่คนที่ไปทำมาแล้วรู้สึกเหมือนจะเดือดร้อนแทนผม นะครับนั่นแหละผมมีปัญหา ถ้าเมื่อไหร่คนที่ไปสรรมาแล้ว มามีปัญหากับอัตลักษณ์ของผมผมจะมีปัญหากับคนพวกนั้นอันฟอร์แล้วนะครับขอบคุณครับแต่จริงๆเรื่องแบบนี้ไม่ต้องแจ้งให้ทราบก็ได้ขอบคุณมากครับ
พี่เอกสวยมาก